ตอนนี้พี่โถแกทำอะไรอยู่บ้านน่ะ
เป็นนักร้อง มึงนี่นักร้อง โกแข้งกับวงปัตตลุง ปัตตลุงก็ต้องจูดตัวกับวงกูวงน้อยปัตตานีอ๋อ ปัตตลุงเพลงมหาลัยวัวชนของกูปัตตานีเพลงมหาลัยวัวกุ้ง ในเจมพันเลที่กว้างกว้างกว้าง ให้เรามันคนเจอเกือบลาบจับเล่น เห็นรังเต้นแล้วใจไม่กล้า ควันไม้จอกดินตั้งโคนตั้งยา เห็นหูปลาแล้วมันตื่นเต้น พอหูปลามันเลื่อยก้าวก็ไกล มาลาวหูไหลตัวใหญ่เสียจัง ตกคอแล จับแย่หนังโอ้ยยาวจัง หน้าว่าหูบองเราออกจากบ้านเราไปลำวัว แต่งตัวไม่เหมือนไปลาดหาไม้เบียร์สักบาทซอยแต่อยากกินลาดนา มาได้หัวกุ้งเมียยังไม่โตเมียยังไม่สาวสาวเราไม่เคยสนแปลกพี่คน คนเอาหัว เธอกินยาโดยไม่รู้ตัว พี่ทำแม่หัว นั่นวันไหว พ่อแม่หัวยกห้างขึ้นวีปีไม่บัดซีว่าเปรียก้าวตันเลย แล่รอบรอบแล้วว่าห้าไม่เคยฮอแล้วนู้มึงมาใจแล้วงั้นมึงทำให้ไรว่าเกวนแล้วเกวนแล้ว แล่แล่มันยับนักไม่บัดซีผักพวก ยืนบังปรวกแล้วไม่สนใจแล่แล่มันยับเน้นไม่ผักได้เดินไปไหน อีพบใครแต่ใจไม่กล้ากันเห็นแล้วก็มานี่มานี่มาตา ถ้าไม่มาแล้วกูควันให้ตายไม่ต้องไปนินทาเพราะตั้งคนก็ตั้งได้ ไม่อยากตายใจต้องห้ามกระเป็นสามีแม่วัว บาจุนมาเลือดเปร่ง
พี่ทอง
เลยอยากกูแกว่า โอ้ยลูกเจ้าอยากเลย ลุงรักกูเร็ว
พี่ทองค่ะ
ครับ นั่งนั่งนั่งเรียกปีไหมนั่ง
ค่ะ
ครับผม
ทำไมน้องเรียกนานเลยไม่ขาล่ะ
อีตังไม่ได้ยิน
เลยคะ
ครับผม นั่งนั่งนะ
ค่ะ
ครับ มันรีบๆเรารักกันน้องเอ้ยต่อเจ้าพี่ต้องป้าน้องไปเตียวเมืองสังเลย ไปเตียวกันให้นุก
เด็ดจ้า
ครับไปไหมน้องต่อเจ้าไปฮัดปากบง มิ่นตอดใจตองคือปากบง ปากเบงก็เยอะ ไปไหมน้องปากเบง
หาดปากเมงที่เที่ยวใช่ไหมคะ
ครับพี่ป้าน้องไปเตียวเลยกินอ้อยตอกแกง จากตีนนี่ ตอกแกงหน่อย พี่จู้กูบอกเอาไว้โตมาโทษกูแล้ว มึงทำไรไม่จัดเจนพี่เด่นบุญเอง บาท
ไปเที่ยวกันที่ไหนนะคะ
ไปปากเบ้งกับ ไอ้ตองแรงพิษอายุเลยเขา ตั้งแต่ปอมมัน พอไอ้ตองขึ้นรถช่องเท้าไปเยี่ยมลูกในค่ายปนไปในโจ้ ก็ตามมาลุงหน่อยพอลุงไปเยี่ยมลูกที่ค่ายเขากูรำว่ะไอ้ร้อยลำกูรา จำนักหน้าเรื่องเพชรนั้นว่า นั่นนะ
ค่ะ
แกบ ไอ้โต้นจัดเจนกูโลเป็นประวัติเต็มนี้กู เที่ยวมามากแล้ว นี่ อยู่นี่โลเป็น สิเขานี่กวนคุณนี่ จริง
พี่ทองมาจากไหนเมื่อวานน่ะ
แต่ว่ามาถึงไว้ตอกับ
บ้านไหนนะคะ
ไว้ตอกับใจก็อยากบานไว้ตอตัวใจที่เขาคนอีสานนี่ได้พัว ตึงเอาคนพอเอาตึงตัวจับข้าวเลยตึงเมียรำคาญ รับตัวจับฮัลโหล ท่อมาเฮ็ดหยัง บ่เบิงเวลาสิท่อนั่นเบิงเวลาสิบังแค่นี้แหละโอเค นั่นก็คิดพัวเลยห้วยต่อ ซอยเอาลาวเลย วางใจแล้ว รู้เปรตอะไร เอาไม้ประวัติกูดู คิดให้พวกเอาเลยห้วยต่อ อันนี้ตั้มทีนี้พ่วมกันกันที่น้อยสั้นลังพวกหยุดเลยเมียว่าห้วยสิหยุดเฮ็ดหยังทำต่อไปโลด หยุดเฮ็ดหยังพวกว่าคอยสิเกา ซอยแกกัน โหลเปรตอะไร
กี่เป็นบ้าหรือเปล่าอ่ะ
อย่าไปแลกของคนการุณ จำไกลไป
พรุ่งนี้เราไปเที่ยวสองคนนะคะ
ครับไปด้วยกันปีนังนะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับน้อง
ค่ะ
กับผมเดี๋ยวแน่นอนเลยแกเอ้ยกว่าป้าดิ คนนี้เลยจัดเจนปีดินบุญเลย รอยได้กูนี่เจ้านี่ได้กูนี่ ได้มึงได้กูนึกจำเลยนะ
พี่ทองพูดอะไรอ่ะให้เกียรติผู้หญิงมั่งดิคะ
พี่ไม่ไหวเลยตีกับ
น้องได้ยินนะเมื่อกี้อะไรได้กู้ได้กู้อะไรอ่ะ
อนุแรกรังเบียร์ต่อก็จ้อนู้นแต่ว่าทำเรื่องมาเล็กปีแล้วอนุมัติแล้วปีนี้ได้กูที่ขอให้ตักรองแสนไว้เลี้ยงวัวในกระจังรวยไร เกลื่อนมันมากควันแล้ว ทำเริ่มไม่ชัดเจนพี่เด่นบุญ ไอ้โต้กำบาแล้วกูแหละ
ไปเที่ยวสองคนนะ
ครับ
พาพี่แก้วด้วยมั้ยคะ
อย่าว่าคิดหรอร้อยแก้วคิดหรอก
ไปสองคนนะ
ครับผม นะนาง
ค่ะ
ครับ
พ่อไม่อยู่พี่ทองดูแลน้องได้
ครับผม นี่ปรีนี่ไม่ละบ้าก็แรงนะน้อง
ค่ะ
ครับผม กันเลย
ค่ะ
ครับยิ้มตีที่น้อง
ยิ้มแล้ว
ครับผม น้องนะ
ค่ะ
ครับ
พี่ทองก็น่ารัก
ครับผม อุ้ย แม่มเคยควันว่ากูเดียว เคยควันว่ากูเดียว มึงอย่ามาโต้แต่แจ้งว่ากูครับผม คือมังต้องควันกูจัดเจนพิดินบุญมา เนี่ยหูบัด แม่ว่ากูมันจะเตะจับเล่น ว่ากูมันจะว่าโตนะ แม่เจ็บตีนี้กูว่าเลือด เพื่อพี่เณรบูณร์ ชัดเจนขึ้นแล้ว
เนี่ยล็อกกันนักแรงแกดูไอ้มั้งนะอีตายแล้วแกก็ดิ ตำต้มเปียเมียใจก็ดีตายแล้ว
อย่าไปว่ากันนะ
เจ็บก็เหลือกว่าว่าได้อย่าเล่นเราก็กูเจ็บว่าดิ
พี่ทอง
กุบ
พี่ทองค่ะ
กุบ
เจ็บเลยคะ
กุบ
ใช่ไหมกลับเพิ่มแล้วพี่เณรบูณร์ เป็นกึบแล้ว
เจ็บมากเลยคะ
เกือบเจ็บกับเลือดออกแหวกเลยครับ
โถโถโถ
หมาจัก ช่วยไอ้ทอง
แม่มกูตกวันหัวย่อยโต
ก็เอาใจมึง
เอาใจกุมทองทองทองเลยโตโตโตไหน ไม่หยาบ
ดังที่เราเห็นแม่มเปร่ได้เคยหน
แม่มเจ็บจริงแบบว่า โอ้ย โอ้ย
พี่ทอง
กุบ
เจ็บมากเลยเลยคะ
กับระบมหนังว่าเลยกับ มันแอกกันน้องตาเย็บไม่ต่ำใน20 เข็ม
เดี๋ยวน้องเป่าให้นะคะ
ไอ้โตเจียงตีกันที่โต
ว้าว พอเด็กอีเป่าเจียงตีคนนะ
โอ้ไม่กูจัดเจนคนเรากับป้าดิ ผ่านเอ้ยกูว่าในเด็กยอดดิกูให้หมดดิเยไปยงเลยเพลงให้ดีเลย ไม่เจ็บเลยผมยิ่งอีพอไหม
ว้าว ชอบจริง กับเด็กนี่รัก
กูให้เด็กเรียกปีนี่เรียกลุงนะกูเครียดนะต้องเรียกปีนะผ่านเรียกลุงกูโกรธเลยมึงจำได้ไหมแกวันก่อนที่กูรุ่นรถในบางครั้งนั้น
รุ่นรถเออจอย
เม็ดมันเลยเพื่อน
ตัวปั๊มก็ยังในเมืองจะไม่จอย
เวก็ไปแล้วนี่ไหนปั๊มมันไปตึงเปิดบอแล้วเด็กปั๊มมัน สักไงย่อหยิบจ้องปีได้พอเปิดบอตึงตามกูเต็มตั้งไหมลุงอย่าได้กูปิดกราฟกูไม่ใช่กูไม่เกี่ยว มันไม่ให้เกียรติโลกา
เราจำเพื่อ
รุ่นเลย
อ๋อ
รุ่นเลยไม่เกี่ยวรุ่นเลย รุ่นไปตึงหน้าตามแล้วมันแรงแล้วกูว่าเจ้าแล้วถึงบ้านนาท่าม อีเจ้ามันแต่งตัวช่วยไม่รู้ไปโรงเรียนหรอหรือเห็นกูเดินรุ่นรถอันมายิ้มตึงตาม
ปีบ่าวไปไหนอะคะคุณผี
ปลึ้งเดียวมันติดกันเองแกได้ตึงร่นมึงเลย ขนาดไม่มัน ว่าพ่อตึงบ้านดิบรวย ไปตึงจอดครึ่งจะบงไม่ดับลาวัน
ใช่
ก็มาปีอันเนี่ยมันก้าวที่อยู่ในกาบู จอดจะบงเลือนู่นต่อดับปลำกัน
ตำปลือต่อดับ
เมียเราก็มาทางหน้าต่างลบมาเร็วไอ้เปรตปลึงเดียวดับได้ ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ไม่ติดตี้รถกูกันนั้น ชัดเจนเป็นเด่นบุญ
รวยไร
แล้วแน่นอนเลย
ร้อยกิ่งของเขากับป้า
เรื่องจริงเลยไม่เกี่ยวเลย
เออ
แสดงว่าพี่ทองนี่แกเจ้าชู้
กับเจ้าโจ้กับ จีเป็นใจกับก้อยไอ้ทองก็จอบ จริงงั้นจอยทองเห็นเดินไม่กล้าจับไปแล้วอย่างเงี้ยเด็กอยากปีอยู่เลย เห็นเดินไม่จับ
แค่เดียว
ใช่ก็
ว่าแค่เดียว
จอย
ปลัดต้นนุ่นว่าจื้อ
ปลัดต้นนุ่น
เออ
ใช่ได้ปลัดนะ อ๋อ
ขึ้นไม่ได้แก้ว ตามบ้าบ้ากูแหละบ้านนี้
มาขึ้นเที่ยงกับกู
ตามเลยแหละตามมันตรงประเด็นมั้ง
จะขึ้นไปใจต้นนุ่น
ขึ้นไปเอาหลอกก็ไอ้นอกเห็นไหม ตามบ้าบ้าเป้กูเลย
ว่าแล้วมึงอ่อนมันเป็นปื้อแล้ว
กูไม่ชอบเป็นคนทำอะไรไม่ตรงประเด็น เรียกว่าปอตากูต่อยแม่ใหญ่บ่ห้ามมึงอย่ามา
ต่อยต่อย
เกลียดตั้มไม่แลเราจะขึ้นกินกาแฟนั่งกินน้ำร้อนอยู่ว่าเจ้า พอตากับรถมาตึงจอดตามกูเตือนแล้วโลกว่ะ
กูรับอยู่เพื่อกินน้ำร้อนอยู่
อมบาแล้วกูต่อยแม่ใหญ่บ่ห้ามกับกู ทำเรื่องไม่จบ
ป่าจ้าก็ไม่
คนเราตามได้ตามมาจัด นี่กูเป็นคนไทยแต่ภาษาไทยกูไม่ชอบ
ทำไมอะพี่ทอง
มันภาษาไทยน้องก็ใช่ไหมอะก้องอย่างเดียวมันพูดได้ไล่คำมันที่เวลานะ
อะไรบ้างอะคะ
ไล่ริงนี่ไล่ริงนี่
เลยคะ
ครับ
พี่ทองไม่ชอบภาษาไทย
พี่ชอบกับพี่ต้องไม่ชอบเลยชอบภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเราลำบาก
นี่ตีเรายืนอยู่นี่
ไอ้ร้อยแก
ต้นกล้วย
ต้นกล้วย วันนี้คนนั้นแกรถพ่วงข้างกว่าไปไหนน้องเบ้า ตัดต้นกล้วยให้นั่งวะ นั่นแหละ
ไปตึงควันลมตึง เดี๋ยวเหยียกเปื่อน
บนนี้มาช่วยแบกยวกตี
แล้วก็ช่วยมั้ง
ก็ช่วยตัดต้นกล้วยเพื่อนช่วยแบกยวกเหลืองร้อย ทำเลยไม่ชัดเจนพี่เด่นบุญ อ่านเนอะ ต้นกล้วยแง่พอลมตึงอยากยวก แต่ตึงดีๆใบมันใบไร
ใบตอง
เห็นไหมอยากใบยวก
แต่ลูกมันลูกได้แล้วลูกกล้วย
เดี๋ยวกี้เจอแต่แกแต่ไม่อยากลูกตองเนี่ยมั้งล่ะ ไอ้ไร เวลานี้พอเริ่มแต่งปรีหายอดีๆเป็นเกลือ หาปอเตื้อวิ
ไร
กล้วยเป็น
นี่เดี๋ยวปากกุ้นเนาะ
ไม่ชอบภาษาไทย มึงแลภาษาไทยนะ
ไก่ไก่เอาเปลือกออกปอก ไก่เป็ดเอาเปลือกออกปอกไก่คนเอาเปลือกออกแจ้ง ชัดเจนพี่เด่นบุญเลย รำคาญกับชัดเจนเด่นบุญนี่เลยแต่กู
ภาษาไทยกูไม่ชอบเบื่อ
พี่ทองภาษาอังกฤษเรียนรู้ด้วยเลยคะ
คนเราต้องพยายามก่อน
อันภาษาอังกฤษโร
โร
จ้าสมุดภาษาอังกฤษคำว่ากิน is ตำเพื่อเอ็มมันกันกิน is กินแล้วกินให้กัน
อันมึงทำได้ไหมจัดเจนเด่นบุญกูเลยหลาน
กูแต่งคือเดินแหละ ภาษาอังกฤษนี่กินนี่ is ภาษาไทยคำว่ากิน
มาก รับประทาน ฉัน แดก แตกเลือด ยัด จุก เรื่อยๆ ไป เข้าไปในป่ากันเป็นเลย นี่เต็มเลยนะ อันนี้ กูไม่ชอบนี่
ภาษาอังกฤษถ้าคำว่าเมียของฉัน เมียของฉัน my wife อะไรก็ my wife ผัวของฉัน husband
ไอ้ไรก็ว่า
ว่าผัว husband เห็นเมีย my wife เมียแก่เลย my wife ถ้าเมียเด็กอะแค้นได้ รู้ไม่จริงอย่าแต่พูด
มัน
ภาษาอังกฤษนะ
ต้องเรียนรู้แก้ว เพราะประเทศไทยเราเข้าสู่อาเซียนแล้ว
ภาษาเขมรรู้ไหม รู้ ภาษาเขมร คำว่าพี่ បង น้อง នាង พี่รักน้อง បងស្រឡាញ់នាង น้องรักพี่ នាងស្រឡាញ់បង สูบกัญชา ตัดไม้ไผ่ทำบ้อง สูบกัญชาถึงนายมา หยบบ้องไว้ในเนียง นายกลับแล้ววันเที่ยง เทเนียงเอาบ้อง
ไม่รู้จะเที่ยวแรกดี
ฮันเออ ปลาช่อนตัวหนึ่งได้สามบ้อง พอแล้วนะ ภาษาเขมร คำว่าน้ำแข็ง ទឹក ไอ้ไหรก็น้ำแข็ง ទឹក น้ำแข็งมันទឹក ถ้าน้ำธรรมดา บ้านชั้นเดียว
ทำไมมันแต่น้อย
น้ำแข็งตึกแล้ว
พอแล้วตะ
บ้าบ้าแต่งแต่คือโดน